ไปดีวันนี้ห้าสิบไปกวดมองวันนี้อุปกรณ์เข้ามีมองมองแล้วก็มีเคืออ้าวอฮักฮักฮักทหากวดมองได้พี่น้องได้ไหมเด้อเดียนได้เด้อผมจัดตอนนี้คนบ่าตอนนี้ด่าแกะขาชอแกงกองแกะขาชอตอนนี้เพื่อนยังหลบอยู่เนาะเพื่อระยาเพื่อน่ังหลบตอนนี้ไหนง้อไปฟาดตอนนี้

เอาญ่กัน,น่บอน้อยจบพ่อบนไคอย่าลืมบาหน้อยด้อหซีเ้บรรยาก,กาศร่มื่อพี่นอกเลยมื่พ่นพอมนี่ะพน่นนั่งเลยอัดเพลงดูอัดเพลงดูหัวน้อง <laughs> บทสองกินหลังแล้สองแรงสาม ตาาบอกของไปไปหาแบบนี้เจ้าตาบ้าบอกของพี่เอ้ยเจอตามมาบอกของเดินเ้อเจ้าตาบาอกขอ ใส่มองด้วยพี่น้องด้วยเป็นขากาอม้วนด้วยขึ้นขาแก่กับเต้นคนหลายๆแล้วเนยมีมากดหมองด้วยหมองน้ำเข็งไปเลย อโอะโอ้ยไปเต้นพุดไปเต้นจอดจอด

ได้แล้ว้ยเนื้อป่าโอ้มีป่าเลยป่าน่ไปูเจีดลยป่าอยู่ดีป่าเป็นางยาวนี่ป่าเป็นมากล้

มาังเหรอเอาไปยถ่ายถึงหน้าเอาไบอเขาม่ให้ถ่ายตัวนี้เฮ้ยเดีดียวไม่่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ยุ่พี่นอให้มงดูเนื้ที่กูอ่านอยไม่ด้สาม ไม yeah. ่ได้มีต้องคนละมีตัเดี่จอกยงซำวอลมได้พี่จะมาใส่เปนามู้บ้อด้้เลยกระกแ a c t เอาเลยเล่มาฮอดแกะกรองแพี่น้องเสมาะขวดป๋ามาเนี่ยทรายงามลายพี่น้องเลยจะน่อจะสิขวด โ oh, อ้ความกิจตู่เวียนอะ,ะท็อปสายเละเขาทำประมงเนาะนี่ปลาบูถึงงงก็เลยคนบูนหลายไปเลยไปเบ่งเขาจะไปเ,ปไปเบิ่งไปจับเก็บไปจับเก็บกำลัง,ลงเพิ่อกำลังเก็บมองอสิได้ชีวิตปลาอยู่บาเนาะ ก็นม่แต <ừ ừ. S 1> ่พันมาน มึงโดนตัวไหนวะเนี่ยบอกแล้วอย่าเห็นลายถ้าว่านี่มันปอมมาบอกไว้เลยแล้วเห็นโคตี่อ่นี่น้องปลาเฮาเนี่ยอีพอปลาเลยปลาแต่กระตูมไม่ได้บอกว่าไม่ไ้เดวแต่กระตุกปลาเนี่ยตีงกระตุกออกเด้อเ

สองพูดเจ็ดมันกเป็น่อนี่นานี้จักาอมันกจาวงนีอ่าเองนี้มองแพร่เลเอาบอพีมาน่ะไมใส่ลูกเีทีี <laughs> ้่บ,บ้าบอกผมกดตอนมันไม่ตอ,อนหาบง <laughs> มันไม่ตอ,อนกูมองนี่แลนนกูเว้ยกูมือนตะแลนแล้วกูมีนม้องอนลงบนหัวาเรามอนี <laughs> <laughs> ่แลน <laughs> <laughs> ของแท้เนี่ยเของแท่มองใหม่อยู่ว่ะไม่เอาเรื่องเนี่ยวว่านี่ค่ะมึงใหม่ใหม่ข่าวเล่าผู้เฮงเลยเอาเรื่องว่ะมาเมีนโบุ้่งเหยบมเยันต้องเทียงก้นบัว่านี่ค่ะมึงแล่นแม่สิแม่แท่แม่ล่นแท้นมลูกแรกก็ได้อ้าวหลายหลายเฮ้ยนอยาพ่อไปนุ่ม่นุ่มนุ่มหร่ะนุ่มหีือเป่าวายสักมองแลาวายสักายสักมองมาสักมองอายสักเสื่อ ขานหกโลหกโลเคยจับาไงน้องหกโลย่างวะจะคุ้นาฟผู้สาวโวยายต่างนะม ตีมนเก่งกัย่านแบบนี้มันย่างดูแย่นาะพี่น้องเนาะได้ได้เปล่อตีนมันแย่มันเก่งกับย่างแบบนี้อันนี้ก็อันนี้ก็แนวฮุมนะเนาะออแแล้วต่ันนี้ก็แนวโฮมเนาะอันนี้ก็มีไปได้ไหมบักขาเด้อยสันเหล่าไปแล้วนึงไปนี่ไใครมาให้พราวงเลยวันที่อย่างบอกไม่ต้องพูดมึงจะพูดทำไมวะส่งคนไปส่งคนไม่ต้องพูดอันนี้แนวโฮมเอง ท่นน <Democracy and S 2> ีกแนวฮัีแนวฮูเดียวมึงกูามึงนี่ปอนะไม่่ผักไม่่พายเอากนี่มาผู้ชายนีู่่ใมึงก็่บอกไ่มอย่ในบัวมึงไพยเฮือหามึงกินมึงพายตั้งแต่คือพายูเจ้าอันี้พายผูเดียวเฮือไสองพยผูเดียวบัวนี่มอไ่ามึงกะมองบัวบัวเเองพสอคนพสอคนเราบอก ีครเขากแห้งหนึ่งจุก้นน้ามัลายพูดเอา้าตเขาราไปอุ้ยอุ้ยอยู่เลยเฮ้ยจังนะ นไปบุ่งใจงะ มองพี่น้องจุกแกงหัดโอเด้อ,อน้องหุ่มมาแต่เพลงจนเวลาหาโมงเลยนี่กำลังสิมือฮะายเบิ่งป่าก่อนน้องตุงต้ยมาขากล้องไหมใสป่ปานะ่ะ Để đây là, là phụt không cái Phật mà ông kia để phần cá nhân đại luôn Đi uhm. Lô phải À lô phải Để xịt pha không vâng Phá phải không À cái tôm nhó không lúc sao Nhó còn... không lúc hả Nhó không lúc hả Để phá một cái lái này, này. Nhau nào của tôi Nhó phá không lúc hả Nhó phá đây là Nhó phải phía nó không vâng này không hả ปลาลายยี่น้องเบิ่งใส่เบิ่งปลาด้วพี่น้องเด้อปลาปลาแกงหัดโซอน,นี่กันยามแรงเนาะพี่น้องเนาะก็ได้นั่งพิงผ้าหนิแทนทูนี่ลุงเพื่อนี่หนาฮีแาดัมเมย์นี่กะบรรยากาศแกงหัดโซ่ด้วพี่น้องเด้อเหามากขวดมองเนาะก็พอได้อยู่ได้กินอยู่สำหรับคลิปนี้กันอา<ว>นที่จบไปท่านี้เนาะพี่น้องเนาะจะเรื่อเข้าไปกดไลค์ กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้อาชิโจไปชนี้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย